สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูอ้อน
สวัสดีครับคุณครูสโลสวัสดีครับคุณครูการนะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมา ทำอาหารนะครับ ซึ่งวันนี้ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรนะครับคุณครู
ครอบครัวสุขสันต์
สุขสันต์นะครับครอบครัวสุขสันต์ทีนี้เราก็จะมาสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยการทำ
ค่ะ อาหาร
อาหารนะครับ ทำอาหารร่วมกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับเป็นการสร้างสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เลือกการทำอาหารมาอย่างหนึ่งที่เป็นอาหารง่ายๆ เป็นอะไรครับคุณครูสโล
ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาทำอาหารอิตาเลียนนะคะแบบง่ายๆเลย
โอ้โหอินเตอร์มากเลย
อยากทานไหมคะ ถ้าอยากทานเมนูของเราวันนี้ก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า
เกตตี้ คาโบนาร่านะครับคาโบนาร่า
เด็กๆอยากทานหรือยังคะอยากชมหรือยังคะ เด็กๆรับชม ได้เลยนะคะ
สำหรับ สปาเกตตี้คาโบนาร่าโดยปกติแล้วเขาจะใช้เนยนะครับด้วย แต่คุณครูอ้อนดัดแปลงมาเรามีนมโรงเรียนเราก็เลยไม่ใช้เนย
ใช่ มีประโยชน์ด้วยนะคะนม
มีประโยชน์ด้วยเราเอานมโรงเรียนนี่แหละมาใช้เนย
ค่ะ
เอาเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเลยคุณครูสโลแนะนำอุปกรณ์ก่อนครับ
พระเอกของเราก็คือเส้นอะไรคะ
เส้นสปาเกตตี้นะครับ
สปาเกตตี้นะคะ ประกอบไปด้วย ไข
ไข่่นะครับไข
แล้วก็มีผักด้วยนะคะก็คืออะไรคะ
่ หอมหัวใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่อะไรอีกครับคุณครู
หอม และอีก อันนี้เป็น ตัวชูโรงของเราเลยนะคะคืออะไรคะ
นมโรงเรียนนะครับ
นมโรงเรียนนะคะ
ครับ
แล้วก็มีส่วนประกอบอีกก็คือ น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วมีเกลือนิดหน่อยนะคะเราจะเพิ่มความอร่อย
เกลือ ความอร่อยอีกอย่างหนึ่ง
แล้ว อันนี้ให้โปรตีนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคุณอ้อน
เขาเรียกว่าแฮมนะครับ
แฮมแต่ว่าคุณครูหั่นมาแล้วนะคะ
คุณครูการอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเส้น
อันนี้เส้นสปาเกตตี้นะครับที่คุณครูการได้ต้มเอาไว้แล้วนะครับคือสปาเกตตี้เราจะต้มไว้สัก10
สปาเกตตี้นะคะ
นาทีก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ
นำมา
นำมาผัดนะครับ เอาละเรา
ขั้นตอน
รู้จัก วัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการทำนะครับ เริ่มเลยไหมครับคุณครูสโล
เริ่มเลยค่ะอยากทานแล้วค่ะ
เริ่มเลยนะครับ อยากทานแล้ว
อะไรก่อนดีคะ
เอาที่หอมหัวใหญ่ก่อนนะครับหอมหัวใหญ่
เอาหอมหัวใหญ่ก่อนเราหั่นนะคะ
เราก็จะหั่นหอมหัวใหญ่ให้เป็นชิ้น
ค่ะ
ลูกเต๋านะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นลูกเต๋าเอาเลยหั่นยังไงก็ได้เลยครับคุณครูสโล
ระวังมือด้วยนะคะเด็กๆ
สำหรับ ผู้ปกครองนะครับต้องดูแลตรงนี้นะครับการใช้ของมีคมนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะให้เด็กใช้ไม่ได้นะครับเราจะต้องเป็นคนหั่นนะครับ
อ่า
น้องๆก็สามารถหยิบจับอุปกรณ์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ
ช่วย ใช่ค่ะช่วยกัน
เอาละเราได้หั่นมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับคุณครูสโลหั่นมาแล้ว
เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ
ครับผมน่าจะพอแล้วก็ได้คุณครูสโล
อันนี้ ท่าน อย่าลืมเน้นความสะอาดด้วยนะคะ
เราใส่
ถุงมือ
ถุงมือนะครับแล้วก็ใส่กันเปื้อนด้วยเผื่อมีน้ำมันกระเด็นจะได้ไม่โดนเสื้อเรานะครับ
ค่ะ
โอ้วันนี้ครูอ้อนครูการคุณครูสโลจัดเต็มเลยนะครับวันนี้
อ่า ค่ะเอาอีกค่ะ
เอาละครับอีกสักหน่อยใส่ผักเยอะๆจะได้มีประโยชน์นะครับ
โอเค ใส่ ค่ะ
จากนั้นเราก็ตั้งเตานะครับคุณครูการตั้งเตาไว้แล้วใช่ไหมครับ
ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งไว้รอแล้ว
ไว้เรียบร้อยนะครับเราก็จะ คุณครูอ้อนใส่ถุงมือแล้วนะครับครูอ้อนใช้มือจับได้เอาเราจะ
อ่า
ผัด หอมหัวใหญ่ของเรานะครับ
คุณครู
คุณครูการคนเลยครับคุณครูการ
โอเคค่ะ
เอาละ ซึ่งเราจะผัดหอมหัวใหญ่กับแฮมซึ่งแฮมเนี่ยเราจะซื้อเป็นแบบที่เป็นข้าวหั่นเป็นลูกเต๋าเอาไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย
หอม
คุณครูสโลชอบกินแฮมเยอะไหมครับ
ไม่ชอบค่ะ
เอาเราก็ใส่ไปพอสมควรนะครับ
แต่เด็กๆควรต้องกินนะคะ
เราก็ใส่ไปหอมจนกว่ามันจะหอม คุณครูอ้อนอยากจะให้ได้กลิ่นด้วยจังเลย
หอมมากเลยค่ะ
<laughs> เราจะผัด
ตอนนี้คุณครูสโรชาชัก ชอบแฮมแล้วนะคะ
ชอบแฮมแล้วใช่ไหมครับโอ้โห
ชอบเลยค่ะ
หอมมากนะครับเราจะผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ
หอมมากเลย
มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็จะเริ่มต้นเลยครับคุณครูสโลเราจะใส่นมไป
ใส่นมนะคะ
หลังจากที่
ระวังระวังด้วยนะคะ
เราผัดนะครับ เราก็จะใส่นมลงไปผัดกับแฮม
แฮม
และก็
หัวหอมใหญ่
หอมหัวใหญ่นะครับเราใส่ไปเลย
ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เรามาระวังนะการใช้ของมีคมนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเราก็จะใส่ลงไปนะครับ นี่
หอมจังเลยค่ะเด็ก
เราจะผัดอย่างนี้ไปก่อนนะครับจนนมมันจะแตกฟองเพื่อความ มันนะครับ
หอมมากเลยค่ะ
เราจะใส่ไปสักส
ๆเอาสองกล่องสองกล่องสองกล่อง
องกล่องนะครับสองกล่องนะครับเพราะว่าเมื่อ เราใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปมันก็จะแบบดูดน้ำนมเข้าไปมันจะอร่อยนะครับ
เวลา อ่า
ตอนนี้เรายังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะครับแต่เราจะใส่นมไปก่อนนะครับ
คุณครูตีไข่ไว้ไหมคะ
ไข่ยังไม่ต้องตีครับ
ไข่ยังใช่ไหมคะ
ยังครับ
โอ้โห
เอาละเราใส่
กำลังเดือดเลยค่ะ
สองกล่องแล้วค่ะเด็ก
สองกล่องไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นสูตรของเชฟอิตาเลียนเลยนะครับเนี่ย ครูอ้อนบังเอิญมีเพื่อนเป็นเชฟอิตาเลียนก็เลย เขาสอนมานะครับ
ๆได้ความรู้
แต่ว่าครูอ้อนไม่เอาเนยนะครับเพราะว่าเนยมันมีราคาแพงมากนะครับคุณครูสโล
เราใช้
เราประยุกต์
อ่า
เราเอาสิ่งที่เรามีเพราะว่าเด็ก
ใช่ เด็กๆเวลาทานแล้วจะได้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะครูอ้อน
เด็กๆ แข็งแรงเด็กๆได้นมไปทุกคนอยู่แล้วนะครับในแต่ละสัปดาห์เอาละครับอันนี้เราใส่นมไปรอให้มันเดือดก่อนนะครับคุณครูการ
อ่าค่ะ อ่า
ตอนนี้
เราเพิ่มไฟขึ้นอีกไหมคะได้ไหมคะ
เพิ่มตัว
เพิ่มไฟขึ้นอีกนิด
ขึ้น
อ่า
นึงนะคะ
ได้นะครับ เอาละตอนนี้
รอหม้อเดือด
ในช่วงที่เรารอหม้อเดือดนะครับเรามา เรียนรู้ เรื่องคำศัพท์สปาเกตตี้ของเรานะครับ
อ๋อ
ในระหว่างที่เรารอนะครับ เด็กๆออกเสียงตามครูอ้อนได้ไหมครับว่า คำว่าสปาเกตตี้ มีตัวสะกดอะไรบ้างนะครับ คุณครูสโลก็นำมาแล้วนะครับ
อ่าตา
มาดูนะครับสปาเกตตี้นะครับเด็กๆออกเสียงตามครูอ้อนครับสปาเกตตี้
สปาเกตตี
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
โอ้
ฟังไหม
อันนี้เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่ามีตัวอะไรบ้างครับคุณครูสโลมีตัวอะไรบ้างครับ
มีตัว S แล้วก็ตัว
S
P A G H E T T I คาโบนาร่าก็คือจะมีตัว C A R B O N R A
สปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ
R R ใช่ค่ะ
โอเคคุณครูการหม้อเราเดือดแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาเส้นใส่เลยครับคุณครูการ เอาเส้นใส่เลยนะครับ คุณครูการก็จะหยิบเส้นมาใส่นะครับโอ้โ
อ่ากระจายกระจายออก
ไปค่ะ
หหลังจากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ
ด้วย
สปาเกตตี้ของเราหอมน่าทานมากเห็นไหมครับว่า เราใช้เวลาไม่มากเลยนะครับแล้วก็ มันก็จะ ทำได้ง่ายๆนะครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายทีนี้เรา
เราอย่าลืม
มาปรุงรสกันหน่อยนะครับคุณครูสโล
เอาน้ำตาล
เริ่มต้นจากน้ำตาลสักประมาณครึ่งช้อนนะครับ
ครึ่งช้อนนะคะ
ครูอ้อนไม่อยากจะให้เด็กๆทานหวานจนเกินไปนะครับ
นะคะ
ใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับเกลือเหมือนกันครับเกลือเราก็จะใส่ไปแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะ
ใส่ลงไป
โอเคประมาณสัก
อ้าว อ้าวค่ะ
โอเคนะครับเราเครื่องปรุงเรามีแค่นี้เองนะครับเป็นสปาเกตตี้ที่
ง่าย
อร่อยนะครับเราจะคนไปเรื่อยจนให้น้ำมันงวดลงนะครับถึงน้ำมันงวดลงเสร็จแล้วเนี่ยเส้นสปาเกตตี้ของเรามันก็จะสุกพอดีนะครับคุณครูการ
ๆค่ะ
หลังจากนั้นเราถึงจะใส่ไข่ลงไปให้เส้นมันเหลืองอร่ามนะครับตอนนี้เราผัดไปเรื่อยๆก่อนใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีนั่นแหละครับ ครูอ้อน อยากให้เด็กๆรอดูนะครับ ว่า
น่าทานมากเลยค่ะ
จะเป็นอย่างไรนะครับ
ข้อควรระวังนะคะเวลาเด็กๆใช้กระทะไฟฟ้านะคะต้องระวังไฟฟ้าด้วยนะคะหรือถ้าหากว่าใช้เตาแก๊สเด็กๆก็ระมัดระวัง
ใช่แล้ว
อย่าไปใกล้เตาแก๊สให้มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนไฟโดน
โดนไฟดูดนะครับ
ใช่ค่ะต้องระวังด้วย
ทีนี้ หลังจากที่คุณครูอ้อนกับคุณครูสโลแล้วก็คุณครูการสาธิตไปเนี่ยอยากจะให้เด็กๆลองเข้าครัวกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ทำอาหารง่ายๆกับอะไรก็ได้นะครับคุณครูสโลอย่างเช่น ทำแซนด์วิช หรือทำไข่เจียว
ค่ะค่ะ
<laughs> หรือเมนูอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆทำร่วมกันกับผู้ปกครองนะครับ
อ่า
อยากจะให้ถ่ายเป็นคลิป
ส่งมาให้คุณครูดูด้วย
แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูว่า การสร้างความสัมพันธ์กันระหว่างครอบครัวเราไม่จำเป็นที่จะต้องมา ทำอย่างกอดกันหรือว่าไปเที่ยวหรือการดูหนังด้วยกัน
ค่ะ
การทำอาหารด้วยกันก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันอบอุ่นมากเลยนะครับคุณครูสโลครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นการสร้างความรักความอบอุ่น
สร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ
ในครอบครัว
ใกล้จะได้หรือยังครับคุณครูหรืออีกสักนิดนึงนะครับรออีกสักนิดนึงให้
กำลังแล้วค่ะอีกนิดนึงนะคะรอก่อน
นมของเรามันแตกฟองแล้วก็แห้งลงไปอีกนิดนึงเราก็จะใส่ไข่นะครับ
เตรียมไข่
เตรียมไข่เอาไว้นะครับ
เราต้องตอกไข่
คุณครูตอกไข่ไว้แต่ไม่ต้องตีนะครับคุณครูสโลจัดการเลยครับ2ใบเลย
ค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะใส่ไข่เข้าไปนะครับ
ค่ะวาง
เราจะเตรียมจานจัดไว้เลยดีไหมครับทีนี้โอ้โห เราจะมีสปาเกตตี้ที่ทำได้ง่ายๆนะเดี๋ยวก็
เตรียมนะได้ไข่แล้วนะคะเตรียมไข่แล้ว
เตรียมนะครับเตรียมไข่เลยตอกไว้เฉยๆนะครับแต่ยังไม่ต้องตีนะครับเราไม่ตีไข่นะครับ เอาละโอ้
ได้หรือยังคะ
เส้นมันนุ่มหรือยังคะ
เส้นนุ่มแล้วนะครับเส้นนุ่มแล้ว
ต้องรอให้เส้นนุ่มก่อนนะคะ
เส้นจะนุ่มเพื่อที่จะให้
ตอนนี้นมที่เราใส่เข้าไปมันกำลัง
มันก็จะเริ่มแตกนะครับ
จะงวดจะแห้งแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
แห้ง ให้เหลือน้ำคลุกคลิกนะครับ
อ่า
ให้เหลือน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึง เราก็จะได้กินสปาเกตตี้แล้ว
หอมมากเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สามารถเข้าไปทำเมนูเดียวกันกับของครูอ้อนก็ได้นะครับ
เอ๊ะคุณครูอ้อนถ้าเราไม่เอาเส้นสปาเกตตี้เราเส้นมาม่าได้ไหม
ครับ เส้นมาม่าเลยครับครูอ้อนก็ยังไม่เคยทำ
ได้ไหม เออ
ลองดูนะครับว่าเด็ก
ลองดูนะคะ เส้นมาม่าอย่างเงี้ยวุ้นเส้นนี่ได้ไหมเออ
ๆ ลองทำมาดูนะครับ
ค่ะลองประยุกต์ดู
ทำมาให้คุณครูอ้อนดู
เรามันจะเป็นอาหารของเราเลยนะคะหมายถึงว่าเราคิดเองได้นะ
ใช่ครับ อือหือ อันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆลองไปทำดูแล้วก็ถ่ายไปดูไหมคุณครูสโรชากับครูอ้อนและครูการดูนะครับว่าการที่เราใช้วัสดุอย่างอื่นนอกจากสปาเกตตี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งครูอ้อนก็ยังไม่เคยทำดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอา ลองดู
ลองดูเอาละครับ
เอาสิ่งที่เราหาได้ใกล้ตัวเรา
มันเริ่มงวดออกมาแล้วเราก็จะใส่ไข่เข้าไปเลยครับคุณครูสโลไข่เทลงไปเลย
อ้าวไข่ลงแล้วนะคะ
เทไข่ลงไปแล้วก็คนเลยครับคุณครูการ
อ่า
คนให้ไข่แตกนะคะ
คนให้ไข่แตกเลยครับให้แตกไปเลยแล้วเส้นมันก็จะกลายเป็นเส้นแบบเหลืองๆน่ารับประทานนะครับโอ้เป็นไงล่ะเป็นไง
สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะครับเอาละ อันนี้
รอให้
โอเค พอแล้วนะครับคุณครูการปิดไฟได้ครับทีนี้ปิดไฟได้ครับ เอาเราจะมาจัดใส่จานแล้วนะครับตัวนี้เรียบร้อยเราใช้ตัวนี้คีบนะครับ
โอ้
คุณครูการนะครับ
อ่ะคุณครูขอถอนตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับได้เดี๋ยวคุณครูว่าจะจับ
อ่าไม่อยาก อ่า
มาวิธีการนะครับเราจะคีบเวลาที่เราวางเส้นสปาเกตตี้เราจะต้อง
เรียงให้สวยๆนะคะ
วนๆนะครับให้มันสวยๆนะครับมาดูนะครับดูเส้นสปาเกตตี้ของเรานะครับโอ้โห อร่อยน่าทานมากเลย
เหลืองน่าทานอร่อยค่ะ
เหลืองสีสันสดใสอร่อยน่าทานแน่ๆเลยมันต้องอร่อยแน่ๆนะครับ โอ้โห นี่หนึ่งจานนะครับคุณครูสโรชา
ค่ะ
เดี๋ยวมาอีกหนึ่งจานนะครับเรา นี่ ขนาดเส้นนิดเดียวนะเราได้ตั้งเยอะนะครับเราได้ตั้งเยอะเลย
น่าทานมากเลยค่ะ
เราจะเอาแฮมมาใส่ข้างๆจานนะครับคุณครูการ
หอมมากเลยค่ะ
อันนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้วครับสุกแล้วเรียบร้อย
แล้วค่ะ
งั้น ตักเรียงเลยได้ไหมเนี่ย เอาแฮมใส่นะคะ
นี่ที่แฮมสุกที่แฮมสุกแฮมในนี้ แฮมในนี้ครับ
อ๋ออยู่ในนั้น
โอ้อยู่ในนี้ครับ
อ๋อโอ้
โอเค คุณครู นะครับเห็นไหมครับ หน้าตาของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สปาเกตตี้คาโบนาร่า นมโรงเรียนของเราก็เป็นไงครับสำเร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟได้แล้วนะครับ
สำเร็จ ค่ะ
เห็นไหมหน้าตามันเป็นยังไงครับคุณครูสโล
เอ
น่าทานมากเลยค่ะ
อาหารที่เราทำนี้
ครับ
มันมีประโยชน์ยังไงครูอ้อน
โอ้โหนี่แป้งเส้นสปาเกตตี้เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับให้พลังงาน
อืม ใช่ค่ะ
แฮมแล้วก็ไข่เป
ครูการคิดเองก็ได้
โปร็ตีน
นโปรตีนนะครับโปรตีน แล้วก็หอมหัวใหญ่
อ่ะ ก็
มีเป็นผักนะครับที่มีวิตามินนะครับ
เป็นผัก ครบห้าหมู่ไหมคะ
ครบแน่นอนเลยครับ
อ่า
เครื่องปรุงของเราก็เกลือเป็นเกลือแร่นะครับเป็นน้ำตาลเกลือแร่เป็นคาร์โบไฮเดรต
ใช่ค่ะ
อาหารห้าหมู่โปรตีน
ครับ
ไขมันก็มีได้จาก
จากน้ำมัน
น้ำมันพืชของเรานะครับ
น้ำมันพืช
โปรตีนไขมันวิตามินจากผัก
แล้วก็ คือจากผักนะคะ
แล้วก็อะไรครับ
มีอะไรอีกนะ
เกลือแร่
อ่าเด็ก อ่ามีเกลือแร่
ครบ 5หมู่เวลาที่เรา ทานมันก็จะได้อาหารครบ5หมู่เลยนะครับที่สำคัญ เมื่อทำด้วยกันกับครอบครัวเราก็จะได้เป็นไงครับความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว
เป็นการสร้างความรักความอบอุ่นในวันหยุดที่เราไม่ได้เป็นไปไหนนะคะห่าง
อบอุ่น ในวันหยุด ใช่ครับ
ช่วงนี้เราต้องระมัดระวังตัวเองให้ห่างไกลจากโรคโควิด เราก็ควรจะ ไม่ไปในที่สาธารณะหรือว่าที่คนเยอะๆต้องระวังตัวให้มากๆนะคะเด็กๆ
ครับ ครับ แต่เราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะครับในบ้านของเราก็คือทำอาหารนี่แหละเราจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกไปซื้อกินนะครับ
ร่วม ใช่ค่ะ เรา ค่ะ มี
สำหรับวันนี้
มีเด็กๆคนไหนที่อยากสงสัยอยากจะคุยกับคุณครูไหม
ครับผม
อ้าวขอเสียงเด็กๆหน่อยลูก
ขอเสียงเด็กๆหน่อยครับ
อ่ะ
มีใครบ้างนะ
มีใครอยากทานอาหารคุณครูบ้างคะ
<laughs> ห
<laughs>
รือจะมีบางคนอาจจะทำไปพร้อมๆกับเรามีบ้างไหมครับเพราะว่าครูอ้อนก็ได้บอกไปแล้วว่าก่อนที่เราจะเนี่ยให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ถ้าจะทำไปพร้อมๆกับครูอ้อนก็ได้มีใครที่ทำไปพร้อมๆกับครูอ้อนกับครูสโลไหมครับ มีไหมครับ
ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆเลยค่ะ
เด็กๆพูดได้นะครับตอนนี้
<laughs> อยากทานไหมคะ
<laughs> อยากทานต้องทำกินเองนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้คุณครูอ้อนดูนะครับ
<laughs> น่ากินมากเลยนะคะเด็กๆ
เอาไปดูใกล้ๆไหม
วัสดุอุปกรณ์หาได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ
เอาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูสโล คุณครูการคุณครูสโลแล้วก็คุณครูอ้อนก็ อยากจะฝากเด็กๆนะครับว่าอยู่บ้านเราก็ ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวได้นะครับสร้างความสัมพันธ์กับครอบครัวนะครับด้วยการทำกิจกรรมต่างๆไม่ใช่แค่ทำอาหารอย่างเดียว
ทำอาหารค่ะ
หรือทำอย่างอื่นก็ได้นะครับร่วมกันกับครอบครัว
หรือว่าเวลาเด็กๆทำการบ้าน
ครับผม
ก็
คุณพ่อคุณแม่ก็มีส่วนช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
คุณครูกับเด็กๆด้วยนะครับ ซึ่งการทำอาหารก็เป็นอย่างหนึ่งนะคุณครูการที่มันมีความสุขนะครับเวลาที่เราได้ทำอาหารแล้วก็ได้กินร่วมกันดูซิว่ารสชาติที่เราทำด้วยกันจะเป็นอย่างไรนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะ จบการถ่ายทอดสด <laughs> การไลฟ์สด
ค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ด้วยการทำอาหารร่วมกันนะครับ คุณครูการคุณครูสโลและคุณครูอ้อนต้องขอลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่อีกคลิป
คลิป
ต่อไปนะครับมาดูว่า
ต่อไป ไลฟ์ต่อไปนะคะ
เราจะทำอะไรนะครับ
นำเสนอเรื่องอะไรเด็กๆคอยติดตามชมนะคะ
คอยติดตามดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์
อ่า เออ
ถูกใจก็กดแชร์นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้
ครับผม
จบแต่เพียงเท่านี้
คำว่า สวัสดีครับ
สวัสดี